5 ข้อน่ากังวลของเกม Black Clover Mobile สวัสดีครับ ผมฮอน FreakingHARD ครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเมาท์มอยจอยเกมครับผม โดยรายการนี้จะเป็นรายการที่พูดถึงเรื่องราวข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับความบันเทิงวิดีโอเกมรวมไปจนถึงภาพยนตร์และการ์ตูนนะครับ ในส่วนเรื่องราวของวันนี้ที่ผมจะนำมาเสนอให้ได้รับชมรับฟังกัน ก็จะเป็น 5 ข้อน่ากังวลของ Black Clover Mobile ครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ผมก็ขอความร่วมมือกันสักนิดให้ท่านผู้ชมทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับผม เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับผม ข้อแรกข้อที่ 1 ให้บริการโดย Garena แฟนๆที่รอเล่นเกมหลายๆคนก็น่าจะทราบข่าวกันไปบ้างแล้วเกี่ยวกับบริษัทที่จะเป็นผู้ให้บริการให้กับเกม Black Clover Mobile อย่าง Garena นะครับที่ก็เป็นผู้ให้บริการรายใหญ่เจ้าหนึ่งที่ได้นำเกมมากมายหลากหลายมาให้เราคนไทยได้เล่นกันนะครับซึ่งก็มีหลายเกมมากจริงๆก็เลยกลายเป็นว่าทำให้หลายคนนั้นเรียกได้ว่าเซ็งไปตามๆกันล่ะครับ บางคนถึงขั้นออกมายอมรับกันโต้งๆเลยว่าอคติกับบริษัทเกมเจ้านี้เอาซะมากๆเลย โดยกลุ่มคนเหล่านี้นะครับได้ให้ความเห็นว่าบริษัทเกมอย่าง Garena ชอบบริหารเกมไปในทิศทางของธุรกิจมากจนเกินไป ขายของเก่งโปรโมชั่นเยอะ แพ็กเกจคุ้ม เน้นใช้เงินมากกว่าการเล่นเกมครับ ทำให้เกมที่ทางบริษัท Garena ที่เป็นผู้ให้บริการมันหมดสนุกไปล่ะครับ และก็ยังมีความคิดเห็นอีกว่ากลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยทำให้เกมหรือเกมที่ทำมาจากมังงะที่ชื่นชอบกลายเป็นเกมที่เปิดมาเพื่อทำกำไรให้กับนายทุนอย่างมหาศาลในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็รอวันปิดให้บริการไปเหมือนกับเกมที่ผ่านๆมาที่บริษัท Garena เป็นผู้ให้บริการครับและยังบอกอีกว่าบริษัทเกมเจ้านี้สามารถทำให้เกมดีๆเละไม่เป็นท่าได้พร้อมยกตัวอย่างเกมที่ทำมาจากมังงะชื่อดังอีกเกมหนึ่งขึ้นมาด้วยซึ่งนั่นก็คือเกม Fairy Tail Mobile นะครับ โดยอธิบายเกี่ยวกับเกมนี้ว่าก็เป็นเกมที่ภาพสวยสไตล์น่ารัก เป็นเกมที่ดูแล้วน่าเล่น น่าจะให้ความเพลิดเพลินได้เป็นอย่างมาก แต่ก็กลับบริหารตัวเกมให้มีการเติมเงินเข้าไปมากกว่าการใช้ฝีมือในการเล่น จะเห็นความเหลื่อมล้ำได้ชัดเจนในเกมนี้จากระบบ VIP ที่เพิ่งเข้ามาด้วยแหละครับ แต่ส่วนตัวผมยังไงก็ตามแต่นะครับ ก็ต้องรอให้ตัวเกมเปิดแล้วลองไปเล่นกันดูก่อนแหละครับ ไม่ใช่ว่าให้บริการด้วยบริษัท Garena แล้วเกมมันจะเละจริงๆเสมอไป ข้อต่อมาข้อที่2นะครับเซิร์ฟเกาหลีเปิดก่อนเซิร์ฟ global สำหรับใครที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกม Black Clover Mobile ก็น่าจะพอได้ยินข่าวเกี่ยวกับวันที่ที่จะเปิดให้บริการเกมของฝั่งเกาหลีกันบ้างแล้ว ซึ่งก็กำลังจะเปิดให้เล่นในเร็วๆนี้สำหรับฝั่งเกาหลีแล้วก็ตามด้วยญี่ปุ่นครับ โดยไร้วี่แววของเซิร์ฟเวอร์ global ที่คนไทยจะได้เล่นกันล่ะครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเปิดให้เราชาวไทยได้เล่นกันเมื่อไหร่ แล้วการที่เซิร์ฟเกาหลีหรือญี่ปุ่นเปิดให้เล่นก่อนมันน่ากังวลตรงไหน น่ากังวลตรงที่ผู้เล่นหลายคนที่รอตัวเกมเปิดยกตัวอย่างเช่นผู้เล่นจากฝั่งไทยเรานี่แหละครับก็รอตัวเกมเปิดกันมาอย่างยาวนานมากและประกาศเปิดตัวตั้งแต่ปีก่อนจนป่านนี้พอตัวเกมจะเปิดก็ดันไปเปิดในประเทศเพื่อนบ้านก่อนอีกจะมีเหรอครับคนที่ไม่มุดไปเล่นเซิร์ฟนอกกันก่อน โดยคนที่มุดไปเล่นเซิร์ฟนอกก่อนแล้วพอตัวเกมที่เป็นเซิร์ฟ global หรือว่าเป็นเซิร์ฟบ้านเราเปิดให้เล่นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากเล่นแล้วก็เป็นได้ครับเพราะช่วงเวลาที่ไปเล่นเซิร์ฟนอกมันทำให้รู้สึกว่าอิ่มตัวกับเกมมากแล้วพอตัวเกมเปิดในบ้านเรามันก็หมดความตื่นเต้นหมดความ hype กับตัวเกมไปแล้วล่ะครับ ด้วยเหตุผลนี้ก็อาจทำให้สูญเสียจำนวนผู้เล่นไปพอสมควรอาจถึงขั้นทำให้เกมที่ทำมาจากมังงะที่เรารักเรื่องนี้เนี่ยครับไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรล่ะครับ ข้อที่ 3 ภาพสวยกินสเปคเครื่อง ข้อนี้จริงๆมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับเพราะว่าใครๆก็อยากจะเล่นเกมที่ภาพสวยๆกันทั้งนั้นแหละใช่ปะแต่มันก็ต้องแลกมากับสเปคเครื่องที่อาจจะต้องแรงหน่อยนะครับเพื่อเล่นเกมเกมนี้ครับด้วยความที่ภาพของเกมนั้นสวยเอาซะมากๆมันก็ต้องกินทรัพยากรเครื่องเป็นเรื่องธรรมดาจึงสร้างความเป็นกังวลให้กับน้องๆหลายๆคนเป็นอย่างมากแหละครับเพราะว่ากลัวจะเล่นเกมไม่ได้นั่นเอง โดยในส่วนของสเปคขั้นต่ำทาง Official เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดครับแต่เราพอจะประมาณได้อยู่เพราะว่าตัวเกมใช้ Unreal Engine 4 ในการพัฒนาเกมแต่มีภาพสวยเช่นเดียวกันกับเกม Seven Deadly Sins Grand Cross ที่พัฒนาด้วยขุมพลังจาก Unity เพราะฉะนั้นสเปคที่ใช้ในการเล่นเกมน่าจะไม่ได้แตกต่างกันมากนักโดยทางฝั่งของเกม Black Clover จะถือว่ากินสเปคหรือทรัพยากรบนสมาร์ทโฟนมากกว่าครับ และการคาดเดาสเปคขั้นต่ำที่สามารถเล่นเกมได้นั้นถ้าเป็นอุปกรณ์ Android ก็ต้องมี RAM 3 GB ขึ้นไปครับ ถ้าเป็น Apple ก็ต้องมี RAM 2 GB ขึ้นไปครับทั้งนี้แม้จะเป็นอุปกรณ์ที่มี RAM ตรงตามเงื่อนไขแต่ต้องเรียนให้ทราบว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอาจไม่พอได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของผู้ใช้งานครับเพราะว่าต้องใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลในการ รันโปรแกรม background ด้วยนั่นเอง นอกจากเงื่อนไขของแรมแล้วก็ยังอาจเกิดปัญหาขึ้นได้ขึ้นอยู่กับสเปคของกราฟิกครับผม โดยเราสามารถเล่นอย่างลื่นไหลได้ในกราฟิกที่เป็น GPU Adreno 530 CPU Snapdragon 820 ขึ้นไป ถ้ามือถือมีแรมแค่ 2 หรือ 3 เล่นๆอยู่ก็อาจจะดับไปได้ครับ ข้อที่ 4 นะครับ ไม่ cross platform ต่อจากเรื่องของสเปคขั้นต่ำที่ต้องใช้ในการเล่นเกมก็ควรจะเป็นเรื่องของการ cross platform นี่แหละครับ เพราะถึงจะเป็นเกมมือถือแต่ก็มีเกมเมอร์หลายคนที่สะดวกจะเล่นบนคอมพิวเตอร์มากกว่านะแต่ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีมือถือแรงๆแต่มีคอมพิวเตอร์ที่แรงพร้อมเล่นมากกว่าหรือก็แค่แบบไม่ชอบเล่นเกมมือถือหรือว่าหน้าจอเล็กควบคุมลำบากเป็นต้นล่ะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอประกาศก่อนแล้วครับว่า ตัวเกมจะมีเวอร์ชันของ PC ให้เข้าไปเล่นกันหรือไม่นะครับ ก็ถ้าไม่มีเวอร์ชัน PC มาให้แน่นอนแล้วครับว่าสาย PC อย่างเราๆก็ต้องหันไปพึ่งพาโปรแกรมจำลองหรือ Emulator นั่นเองครับ ซึ่งก็จะกลายเป็นเรื่องน่ากังวลของคนที่มีสเปคคอมไม่ได้แรงมาก เอาจริงๆ คนที่มีคอมที่แรงๆก็น่าจะกังวลเหมือนกันล่ะครับ เพราะว่าเกมเปิดใหม่ส่วนมากถ้าเราใช้โปรแกรมจำลองในการเล่นมักจะไม่ค่อยมีความเสถียรนะครับ ส่งผลทำให้อาจจะเล่นเกมไม่ได้ กดเปิดเกมเข้าไปแล้วจอดำเข้าเกมไปแล้วค้างอยู่ที่หน้าใดหน้าหนึ่ง หรืออาจจะเข้าไปเล่นเกมได้ปกติ แต่ก็ต้องเจอกับอาการกระตุกอย่างหนักทำให้เสียอรรถรสในการเล่น หรือขณะเล่นอยู่ก็เกิดอาการกระตุกก็อาจจะส่งผลให้เกิดพลาดจังหวะสำคัญกันได้เลยทีเดียวแหละครับ เอาเป็นว่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าตัวเกมจะมีเวอร์ชัน PC มาหรือไม่ ไม่แน่อาจจะปล่อยเวอร์ชัน PC ตามหลังมาเหมือนอย่างเกม 7 บาปก็เป็นได้ครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะครับ ไม่ได้เป็น Open World น่าจะมีหลายคนเลยครับที่ตอนแรกเข้าใจว่าเกมจะเป็น MMO RPG Open World นะ หรือก็อาจจะยังมีคนที่เข้าใจเป็นแบบนั้นอยู่ด้วยนะครับเนี่ย แต่ก็ไม่น่าแปลกใจหรอกครับ เพราะทาง Official เองก็โปรโมทออกมาให้ดูไปทรงๆนั้นอยู่ครับ ซึ่งตัวเกมก็เป็น Open World จริงๆนะครับ เพียงแต่รูปแบบการสู้จะเป็นในรูปแบบ Turn Based เท่านั้นเอง ยกตัวอย่างถ้าเอาที่เป็นกระแสตอนนี้เลยก็ต้อง Honkai Star Rail ครับ พอเป็นแบบนั้นเนี่ยก็มีหลายคนละครับที่ต้องผิดหวังไปตามๆกัน บางคนถึงกับประกาศออกมาเลยว่าผิดหวังมากจากที่ใจจดใจจ่อรอเล่นเกม แต่กลับต้องมาผิดหวังที่เกมไม่ได้เป็นแนวที่ตัวเองชอบ ก็ต้องขอบายก่อนละ ซึ่งด้วยเหตุผลที่ว่ามานี้ก็ทำให้มีผู้เล่นจำนวนหนึ่ง say goodbye กันไปแล้วล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 5 ข้อน่ากังวลของเกม Black Clover Mobile สำหรับใครที่ดูจนจบผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ